นี่เราเป็นร้าน ปลาหมึกย่างนะครับ กับ What's your name?
My name ก่อน
ก่อนเนาะ เวียดนามเนาะ
ใช่ครับเวียดนามครับ
from เวียดนาม นี่คือปลาเอานี่หวานย่างแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับย่างครับ
เราขายถึงกี่โมงกี่โมงถึงกี่โมง
ขายถึงประมาณตี 2ตี 3เข้าบ้าน
ไม่เริ่มขายกี่โมงครับ
เริ่มขายตั้งแต่6 โมง
6 โมงเย็น
ใช่ครับ
อ๋อขยันจังเลย แล้วตัวนี้นะ5 ตัว 100ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ เรามาอยู่ไทยนานยังครับ
อยู่10 ปีแล้วครับ
10 ปีเราอายุเท่าไหร่ครับ
31แล้วครับ
เหรอรู้หน้าเด็กมากเลย ยิ้มยิ้มหวานอันนี้ก็ไม่ใช่ของเราเหรออันนี้ก็ยังไม่ใช่ของเรานะครับ
ครับ
นี่ เขาก็จะเป็นอันเนี้ยเป็น5 ตัว 100นะครับรุ่นนี้ 5 ตัว 100ตามไซส์นะครับปลาหวาน2 ตัว 100เป็นเตาแก๊ส อินฟราเรด แล้วก็ตัวนี้ตัวหมุนยังมีหุ่นโบราณอยู่ ตัวบด อันนี้ใช่ไหม นี่เป็น เราไปรับปลาหมึกจากไหนครับ
จากเยาวราช
เยาวราชต้องเยาวราชใช่ไหม ไปซื้อเองเลยเหรอครับ
ไปซื้อเอง
อ๋อไปซื้อของเองเลย ปลาหวาน ไม่ได้กินปลาหวานนานแล้ว เนี่ยครับอยู่พิกัดคลองสามนะครับ คลองสามคลองหลวงนะ พ่อค้าหน้าตาหล่อๆเนี่ยแหละ ยิ้มหวานด้วย อยู่คนเดียว แฟนไม่มี แฟนอยู่เวียดนาม
ใช่ครับ แฟนอยู่เวียดนาม
อะไรนะ
แฟนอยู่เวียดนาม
เวียดนามแล้วกลับเวียดนามบ่อยไหมครับ
ก็ แล้วแต่ครับเราอยากกลับก็กลับเพราะว่าที่นี่มัน
เราอยู่เราโทษนะเราวีซ่าอะไรหรือว่าอยู่ไง
เป็นบัตรทำงานนะครับ
ไปนะ
เป็นบัตรทำงาน
อ๋อบัตรทำงานเลย
ใช่ครับ เป็นบัตรทำงาน
แต่บอลเวียดนามเนี่ยเขาก็เล่นเก่งนะไม่ใช่ไม่เก่ง ถ้าเอาจริงๆแล้วมันแค่ลูกเดียว แต่ด้วยความที่เราได้เปรียบที่ว่าเป็น away goal แล้วดูบอลเหมือนกันเหรอ แล้ว
ไปขายครับไปขายของไม่ได้ดูไล่อย่างเดียว
ฮะ ไปขายที่ไหน
ขายที่นี่ครับแต่ว่า
อ๋อ ไปติดตามฟุตบอลเวียดนามเหมือนกัน ใช่ไหมเธอน่ะ
ครับ ครับก็ดูอยู่
อืม
ดูแต่
เรารู้จักก๊อกไฮไหม
ไฮไลท์ ฮะ
รู้จักก๊อกไฮไหม
รู้รู้
เขาเป็น character แบบนั้นเหรอ ไม่เขาเป็นอย่างนั้นตลอดเลยไหม
ใช่ครับ
เดินเถื่อนโหดๆอย่างนั้นเลยไหม ไม่การเข้าบอลอะไรอย่างเงี้ย
เขา คือเขาไม่เล่นโหดนะ เขาเล่นดีนะ
เขาเล่นยังไง เขาเล่นดีทุกคนเล่นดีแหละแต่จาก character เขาจะดุๆหน่อยอะไรเงี้ยดุดัน
มันคือ ดุดันนี่มันก็ คือพูดไม่ออกเพราะว่า <laughs> มันก็คือมัน
อืม เกมเขา
การเล่นของเขานั่นแหละ
ลักษณะเขา แต่อะไรนะไอ้ก่อนหน้านั้นชื่ออะไรนะ ที่แบบสตาร์ของเวียดนามเลยอ่ะ
คง
เอ้ยกองเฟืองอะ ไม่ใช่กองเฟือง ก่อนหน้านั้นชื่ออะไร
นั่นอีก
ยุคก่อนหน้านั้นอ่ะอีกคนนึงอ่ะที่หล่อๆอ่ะ ไม่ใช่กองเฟืองนะกองเฟืองเบอร์10ใช่ไหม
ใช่ครับ
กองไฮ19ไม่ใช่ชุดนี้ชุดก่อนหน้านั้นอ่ะ
ก่อนนี่อีกอะ
อ่าชื่ออะไร
กงบิงเหรอ
อะไรนะ
กงบิง
วิง กงวิง
กงบิง
ผมจำชื่อไม่ได้อะที่เร็วๆกองหน้า
กองหน้าใช่ไหม
อืม
กองหน้ามันมี
เดี๋ยว ไปถาม ไปถามมาแล้วเลกองวิน ใช่ไหมที่พี่เธอบอกว่าแย่กองวิน เลกองวินตอนนี้เขาเป็นโค้ชแล้วเหรอ ใช่ไหม
เขาอยู่แล้วเขาเลิกแล้ว
อยากไปเที่ยวเวียดนามอยู่นะ
อะไร
เนี่ยมีแผนอยู่
ไปได้ครับไปเพราะว่าที่นี่ไป
มีแผน
สะดวก
คนไทยไปเที่ยวเยอะเลย แล้วเรากลับทางไหนครับ
ภาคกลางก็ได้ภาคเหนือก็ได้ครับ
เธอเวลาไอ้กรกลับอ่ะเออ
เวลากลับเหรอ เวลาผมกลับก็กลับภาคถ้านั่งรถก็ต้องข้ามลาวไปแต่ถ้านั่งเครื่องก็ลง ใต้ก็ได้ลง กลางก็ได้
แล้วบ้านเธออยู่ที่ไหน
ภาคกลางอ่ะ
เมืองอะไรครับ
อยู่ฮาติง
ฮาติงตอนนี้คนไปเที่ยวอะไรนะ
ใกล้ๆบ้านกับไปกงเฟืองอ่ะ
เหรอเห็นกงเฟืองทำไมไม่เล่นอ่ะไม่ได้มาเล่นใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่เล่นครับ
เขาเป็นอะไรทำไมไม่เล่น
ไม่รู้เขาไปนั่นมั้งน่าได้ข่าวว่าไปเนี่ยไปญี่ปุ่นอ่ะ
ต่างประเทศ อ๋อโอ้เล่นดีเหมือนกองไฮเนี่ยเป็นคนที่ เล่นเก่งเลยนะทักษะดีมาก แล้วก็กองหน้า22ชื่ออะไรนะ
ฮะ
เบอร์22อ่ะ กองหน้า
สองกองหน้า
ลินลิน เตียนลิน
เป็นลิน
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออนี่คม
รอหน่อย
หล่อด้วย คมด้วย โอเคครับนี้ มาสัมภาษณ์
ก็แสดงว่าติ
น้องกรณ์ ฮะ
ดตามบอลเวียดนามนี่โอ้
ติดตามดิ คืออย่างนี้ เราก็เชียร์ทีมไทยนะแต่ ในอาเซียนเราเนี่ย มันก็มีเวียดนามนี่แหละ
ที่สู้กับไทยได้ใช่ไหม
ที่สูสีเลยแหละบางครั้งไทยก็แพ้ เนาะไม่ชุดไหนล่ะชุดU10 U19 U อะไรก็แพ้นะเอาจริง
แต่
อืม
จริงๆอ่ะมัน บอลเนี่ยมันเราคุยไม่ได้เลยเพราะว่า
ลีก
มันก็เป็นจังหวะนะ
อืม แต่ละจังหวะ
เล่นดีแต่ดวงไม่ดีก็จบ
อืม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 
นั่นแหละ แต่พูดถึงนี่มันเป็นเรื่องจริงเลยไทยไทยนี่เก่งมากเลย
เก่งเหรอ
เก่งมาก
เธอชอบใคร
นะ
ไทยเนี่ยชอบใคร นักบอลไทย
ไอคนที่ไม่ได้เตะนะไม่ได้ลงอ่ะ
ธีรศิลป์
ไอที่ไม่เตะเตะต่างประเทศอ่ะ
ชนาธิป
ชนะทิพย์
ได้เร็วเร็วเร็ว
ยอดเลย
ชนาธิปก็ถือว่าเขาก็ ตัวเล็กเองไม่ถึง 160เท่าเธอเลยมั้ง
ตัวเล็กๆเล็กๆเมสซี่เมสซี่
เท่าเธอแหละ เมสซี่เจเมสซี่เจเคยไปดูเขาเตะไหม
ดูอยู่
เหรอ เมสซี่เจ โอเคครับฝากร้านน้องกรณ์ด้วยนะครับ ตอนนี้ขายที่ไหนบ้างครับ
ขายแถวนี้ครับแถวนี้กับ
แถวคลองสามคลองหลวง
คลองสี่
คลองสี่ด้วยครับผม
คลองสี่ลำลูกกาแล้ว
โอเคครับบ๊ายบาย
อ่า